แล้วทุกคนวันนี้นะคะผมจะมาทำการแจกสูตรล่าเจ้าทะเลใหม่นะคะผมซึ่งสูตรนี้เนี่ยก็ไว้สำหรับคนที่ไม่มี Magma ตื่นนะทุกคนไอ้สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมซึ่งเซตที่ผมใช้เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับผลเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะครับผมคือ คุณจะต้องเล่นสายดาบนะครับผมซึ่งหมัดนี้เราก็อัพอยู่แล้วเนาะอัพหมัดกับเลือดเราอัพอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณต้องเล่นสายดาบนะครับผมอ่ะทีนี้อันดับแรก คือทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องทำการมีหมัดคาราเต้ V2 ที่ปลดล็อกครบทุก skill แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะ แล้วก็เป็น V2 แล้วนะคาราเต้ V2 อันดับที่ 2 ก็คือ นี่นะครับผมดาบยามะครบทุก skill นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมครบทุก skill เลยนะคะนะโอเคและอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเผ่าเงือก V2 นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเผ่าเงือกผมก็ V2 เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลงน้ำให้ดูนะครับผมเลือดจะไม่ลดแล้วถ้าเป็น V1 เลือดมันจะลดนะครับผมนี่แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มาดูนะครับผมนี่ลงน้ำได้นะ เริ่มไม่ลดแล้ว นะครับนี่เริ่มไม่ลดแล้ว ซึ่งและข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถบินแสงในน้ำได้เลยนะครับผมคือโคตรดีนะครับนะ อ่ะทุกคนจะไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล่าเจ้าทะเลให้ดูนะครับผมว่าล่าได้จริงๆจะทำล่าให้ดู ปึ๊บมาผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยนะครับผม มาครับทุกคนตอนนี้เจ้าทะเลก็เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเกมค้างนิดนึงนะเดี๋ยวลองให้ดูลองให้ดูว่าดีจริงโอ้โหเรื่องหายไป2,000เลย นี่ไม่เชื่อดูว่าดีจริงดูว่าเขาของเขาดีจริงโดนอยู่ อ้าวโดนอยู่โดนอยู่โอเคนี่ได้อยู่นะดีอยู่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 อ่ะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ไม่โดนกูหรอกไม่โดนกูหรอกนี่ ทุกคนจะเป็นการตีแบบนี้นะส่วน skill หนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูทางยามะเราไปหนึ่ง เดี๋ยวเอา skill หนึ่งของยามะให้ดู <laughs> 36แนะนำว่าจะหาทุกคนแต่ก็ใช้ได้ใช้ได้ไปด้วยเลยก็ได้แล้วแต่ถ้าใครอยากใช้นะครับผมแต่ว่าจริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะไม่มีประโยชน์เลย เอ้า กูใส่ skill ไม่ก็มุดอีกนี่แต่ว่าวิธีนี้ตีดีมากเลยนะทุกคน ดีนะ เกิดเดเกิดเดเกิดเดมีคนมาช่วยตีอยู่นี่หว่า โอเคเขาใช้คาราเต้เหมือนกันวิเผาเงือกมันนะเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนเจ้าทะเลยัดโอ้เพื่อนใช้ผลน้ำแข็งโอเคได้อยู่นะ ผลน้ำแข็งก็ได้อยู่ผลน้ำแข็งก็ได้อยู่โอ้ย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  เอามาโดนอีก แต่ว่าวิธีนี้ตีดีมากเลยนะครับผมคาราเต้ V2 เผาเงือกเผาเงือก V2 แล้วก็ยามะตีโคตรดีโอ้โหตัด skill อีกแล้ว หนึ่ง ใจเย็นดีตัดแต่ skill กูอยู่นั่นแหละตัดแต่ skill กูอยู่นั้นเรียบร้อย drop ครับเอ้ยเรียบร้อยตายผมไม่ได้ตอบนะ แล้วเรือผมอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ไหมนี่เรือผมอยู่นี่ แล้วเรือกูเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเอาเพื่อน ขอยืดได้ปะไปหนึ่งจะได้กระโดดได้ โอเค ไป ขึ้นเรือเลยครับผม มานี่ผมบอกแล้วทุกคนวิธีนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โคตรเร็วเพิ่งเกิดเมื่อกี้เอา มดดินอีกแล้ว skill กูไม่ได้ประโยชน์เลย นี่เป็นไงอุ้ยเกิดมาให้กูตีเลย เกิดมาเพื่อให้กูตีเลยใช่ไหม เกิดมาเพื่อให้กูตีใช่ไหมเนี่ย โอ้สุดยอดทำไมมันถึงเกิดง่ายเกิดได้อย่างนี้ครับเนี่ย ใจเย็นดิไอ้น้อง เกิดปุ๊บต่อกันปั๊บแบบนี้ไม่เกิน3ตัวทีเดียวไปเลยอ่ะเจ๊ตีทีเดียวไปเลยทำไมมึงต้องเกิดทีละตัวอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย ใจเย็นใจเย็น แป๊บแป๊บแป๊บนี่ซัดไปซัดไปยามาต่อดิเออยามะไม่ค่อยได้ใช้ยามะไม่ค่อยได้ใช้เลยฟลุกยามะ เบาเลย skill 1โคตรเบา skill 2อะแรงอยู่โอเค จัดไปผมโอ้โดนโดนโดนอุ้มกูเนี่ยโดน เต็มเลย มา จัดมาเอาไม่โดนอีก ไม่โดนอย่างนี้ก็ซัดไป ไม่โดนอย่างนี้ก็ซัดไป โอ้โหโอ้โหโดนนิดนึง30เข้า36อุ้ยทำไมมันเกิดง่ายอย่างเงี้ยหรือว่าคนเยอะเหรอยังไงไม่แน่ใจเรียบร้อยล่วงไปครับผม โอ้โห ง่ายเกินไปมุ้ยแล้วเรือผมอยู่ฝั่งไหนวะ เป็นนะอ๋อเราอยู่นู่นเป็นเมื่อกี้เห็นหลอดเลือดอยู่ นี่เรือผมอยู่นี่โอเคผม โอ้กูว่าแล้วลองเล่นกู อยากได้ค่าหัวขนาดนั้นเหรอพวกมึงเนี่ยฮะความจริง โอ้โห กูไม่ได้ PVP เก่งซะด้วยดิ ให้กูได้ขึ้นเรือก่อนมันจะได้เกิด เพื่อนบอกมันคงไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้งคงไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้ง ปึ๊บเอ้ยไม่โดนฟลุปโอ้ไม่โดนอีกแก อย่ามาดิ อย่ามาซัดดิซัดดิเออโยนอยู่โดนยามะกูไปโดนยามะกูไป ยิงอะไรตรงนั้นยิงอะไรตรงนั้นยิงอะไรตรงนั้น มาเออโดนคาราเต้ ซัดต่อ ซัดเข้าให้ดีซัดเข้าให้ดีฟลุปโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบแล้วกูชิบแล้ว ชิบแล้วโอ้โอ้เออเออซัดมันเพื่อนซัดมันซัดมันอย่างนั้นแหละเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย กูช่วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกู ขอบคุณนะเพื่อนที่ช่วยเดี๋ยวที่ช่วยที่ช่วยขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะโอ้ยเพื่อนกูโดนซัดแน่มึงซัดเพื่อนกูเหรอ ฮะไหนโอ้ยพระระวังแล้วพระ มาหนึ่งมาหนึ่ง ฟุบเออโดนเข้าไป โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นดิ มึงใจเย็นดิมันโดนกูเนี่ย มึงจะเยอะกูดุงจะมาฆ่ากูโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ตกใจหมดตกใจหมด ฟูโอ้ไม่โดนอีก นึกว่าจะโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนโมจิกูโดนโมจิเพื่อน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 มันโดนกูมันจะช่วยกูมันก็ช่วยให้มันดูด้วย มันโดนกูเนี่ยกลับเรือดีกว่าผมว่าไปเถอะไปเถอะ โอ้ย ช่วยมันก็ช่วยดูตามมาตาเรือด้วยนะเพื่อน โอ้โห โอ้เพื่อนกูโดนฟันอีกแล้ว เออดีนะเพื่อนที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันตายยังอ่ะ วันนี้จะได้ไล่เจ้าทะเลเพิ่มไหมเนี่ยอุ้ยแต่เจ้าทะเลเกิดง่ายจริงนะทุกคน บอกเลยเฮ้ยเพื่อนระวังมันโดนกูเนาะเออจะซัดกูแล้วจะซัดกูแล้วแสดงว่าเพื่อนมาช่วยผมแน่เลยแต่ว่าคือมันบางทีมันก็ชอบโดนผมไง มาโอ้ยโอ้โห นั่นกูออกมาไกลเลยนะเนี่ยมึงเบี่ยงใครเฮ้ยกูถามหน่อย มึงเบี่ยงใคร ได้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  โอ้จะเอามึงก็จัดมาจะเอาก็จัดมาโอ้ เดี๋ยวใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็นล่วงไปโดนไปโดนไปโดนไป ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มันโดนพระหรือว่ามันโดนไอ้นั่นวะ ไม่รู้ทุกคน เอา โดนพระโดนพระกูเลยมึงจับโอ้โหเอาเพื่อนมึงฟันกูตายแล้วเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราเป็นหมื่นเลย ไปเพราะว่าไปนั่งเรือเหมือนเดิมดีกว่าไปทุกคน เผื่อจะเจอเจ้าทะเลต่อนะผมคือสูตรนี้ล่าดีอะ วันนี้จะมาล่าเจ้าทะเลกูจะมาผิวๆเนี่ย ไหนว่าเรือผมแถวนั้นแหละไม่ไกลหรอกนี่นู่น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  เรือผมอยู่ไหนวะ อ๋อนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปทุกคนเมื่อวานผมเจอเกาะลับเลยนะครับผม ไม่รู้เลยกำลังนั่งเรือล่าเจ้าทะเลอยู่ดีๆเกาะลับเกิดสังงั้น ไปทัวร์เกาะลับเล่นสักหน่อยไปเก็บกล่องอะไรพวกนั้นแหละแล้วก็ดูผลขายเจอผลสายฟ้านะครับผม นะครับนะเดี๋ยวดูว่าจะเกิดยังไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ยไอ้นี่ก็จะ PVP อย่างเดียวเลยมึงทักกูไม่ได้หรอกกูเพิ่งตายเมื่อกี้ ตายเพราะพวกมึงสองตัวนี่แหละ เอาไปหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เกิดตอนนี้กำลังอัพเรือนะมึง โอเค เด็ดมาผม ยิงปืนใหญ่ลงน้ำไป ยิงทิ้งยิงทิ้งเจ้าทะเลต้องเกิดแล้ว นะกูขอร้องเกิดเถอะเกิดเถอะเกิดสักตัวก็ได้หรือมึงจะเกิดทีเดียว3ตัวก็ได้นะจริงๆอ่ะจะเกิดทีเดียว3ตัวก็ได้ นะครับผมมือกูชอบเลย เกิดทีเดียว3ตัวอย่างเงี้ย เกิดอย่างชอบอย่างชอบ แต่มันจะเกิดให้กูไหมแค่นั้นแหละ ตอนที่ช่วงผมกากาแล้วผมไปล่าเจ้าทะเลแม่งเกิดให้กู3ตัวโอ้ ตอนนี้มันไม่เกิดให้กู3ตัวบ้างล่ะ เกิดไปเลย3ตัวกูไม่กลัวหรอก ไม่เกิดสักที หาดูเล่นๆดีกว่าไอเทมหน่อยใช่เมื่อกี้ อันนี้หมวกช็อปเปอร์ระดับแรนะคน แล้วก็ นี่หมวกท็อปเฮดอันนี้ก็หลบแบบจากเจ้าทะเลเหมือนกันอันนี้คืออะไรอะ หมดสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้รหัสมีหมวกนักบินอวกาศไหมนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ นี่ไงหนังกระติกอุซบแต่ว่าผมไม่ได้ใส่หรอกขี้เกียจใส่แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับผม อันนี้สไปกี้ สไปกี้ ส่วนนอกนั้นก็ไม่มี skill ทำไมผมไม่ฟาร์มม้าดาบเชียงได้ทุก skill ล่ะไอเชียงมันตีแรงจะตาย นะผม งงอยู่แต่ว่าอายามะก็ได้ เนี่ยแต่ว่าดาบเชียงมันตีแรงทุก skill ไง แต่ว่ายามามัดมันเยอะกว่านะครับผมพยายามมาแหละคู่กับคาราเต้ดีแล้ว ผมว่านะผมว่าดีแล้ว โอเค ยิงปืนใหญ่เจ้าทะเลต้องเกิดวันนี้ขออีกตัว วันนี้ขออีกตัวแล้วปิดคลิปเลย โอ้ไม่เกิดกูไม่ปิดมามึงต้องเกิดแล้ว ไม่เกิดไม่ได้แล้วไม่เกิดไม่ได้แล้วเกิดหน่อยเกิดหน่อย ไม่เกิดไม่ได้แล้วเกิดมาเถอะเกิดมาเถอะนะ เกิดมาเถอะแสดงคนนั้นจะตามผมมาแน่เลยใช่จะตามผมมา แต่ว่าถ้ามันจะมาฆ่าผมก็อย่าหวังเลยว่าจะฆ่าได้ แล้วอยู่ไหนเจ้าทะลงเจ้าทะเล อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เจ้าทะเลอยู่ไหนเอ่ย เหมือนว่าจะไม่ค่อยเจอว่ะทุกคน ผมว่านะตอนนี้เงินผมก็800,000แล้วนะ ผมว่าจะเก็บเงินถึงสัก2 ล้านเพราะว่าจะไปทำเผ่า V2 แบบนะครับผม เก็บถึง2 ล้านจะไปทำเผ่า V2 นี่โอ้ข้างหน้าเพื่อนเนี่ย จะมาหากูแน่เลยแต่ว่ายังไงก็ PVP ไม่ได้หรอกเพราะผมปิดอยู่นั่นเอง ไป ยิงไปโอ้จะสักมียิงด้วยว่าแล้วมันตามกูมาไม่อยากได้ค่าหัวขนาดนั้นเลยเหรอ ทำจริง เจ้าทะลงเจ้าทะเลอยู่ไหน ไม่เห็นเกิดไหมกูเห็นเลย ขอตัวตัวสุดท้ายของ EP นี้ที่3แต่ตัวหนึ่งถ้าฆ่าตัวนี้มีโอกาสเงินขึ้นถึงล้านเลย นะผมไม่บางทีไม่แน่ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่ และอยู่ไหน ไม่เจอ มันไม่เจอจริงๆด้วย ไม่เจอจริงๆไม่เจอจริงๆ เกาะลับก็เกินหน่อยได้ไหมอีกสักเกาะกูอยากเจออีกสักเกาะไงเกาะลับอะเมื่อวานก็เจอไปแล้ววันนี้ก็อยากเจออีกไง งั้นผมให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วกันว่าทุกคนอยากเจอเจ้าทะเล3ตัวเกิดพร้อมกันหรือทุกคนอยากเจอเกาะลับมากที่สุดให้ทุกคนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับผมอ่ะโอเคงั้น EP นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันแล้วคนไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายวู้ โอเคไปแล้ว